ทุกอย่างซึมปรืดซึมปรืดซึมปรืดซึมเข้าสู่ผิวแบบว่าคุณจะรู้สึกเลยว่าเขาลงไปแล้วลงไปแบบบำรุงในสิ่งที่ผิวเราต้องการจริงๆพอตื่นเช้ามาคุณผิวมันดูอิ่มมันดูฟูนะครับแล้วก็มันเหมือนเราได้นอนครบแปดชั่วโมงเป็นเหมือนโบท็อกธรรมชาติของคุณนั่นแหละคุณจะแต่งหน้าง่ายและแต่งหน้าไวมากคุณ เศรษฐีญี่ปุ่นนะผู้ดีมากสร้อยมุกมาแล้ว <laughs> ตายละอยากลูบผิวตัวเองตลอดเวลานะคะคือจะบอกเลยนะคำเดียวแฮชแท็กวันนี้เลยนะใช้แล้วผิวดีขึ้นมากเชื่อชัยหลายคนเนี่ยน่าจะรู้ว่าเคล็ดลับผิวดีหน้าเด็กของชัยอย่างแรกเลยนะครับที่ชัยทำมาเป็นเวลาเกือบสามสิบปีแล้วก็คือชัยจะไม่ล้างหน้าไม่อาบน้ำด้วยน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นเลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะอาบน้ำล้างหน้าด้วยน้ำอุณหภูมิปกติมาตลอดนะครับคือตอนที่พาคุณแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็เห็นมีแช่ออนเซ็นกันใช่ไหมชัยเนี่ยคือจริงๆเป็นคนกลัวการแช่ออนเซ็นเพราะรู้สึกว่าน้ำมันร้อนมากกลัวแช่แล้วตัวจะแห้งผิวจะแห้งนะครับก็ไม่ค่อยกล้าแช่แต่พอเห็นผิวคนญี่ปุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผิวคนญี่ปุ่นเขาดีผิวเขาเนียนละเอียดมากๆเลยเลยไปค้นหาข้อมูลก็ปรากฏว่าออนเซ็นของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขามีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ในการบำรุงผิวช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ในผิวเนี่ยเยอะมากๆเลยฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณลงไปแช่นะครับต่อให้น้ำจะร้อนขึ้นมาแล้วเนี่ยผิวคุณจะดีและไม่รู้สึกว่าผิวแห้งตึงฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าแบบนี้เราแช่ออนเซ็นได้นะครับเห็นผิวคนญี่ปุ่นแล้วก็อิจฉามากๆอยากจะแช่ออนเซ็นแบบเขาทุกวันแต่เราไม่ต้องอิจฉาคนญี่ปุ่นอีกต่อไปแล้วค่ะเพราะวันนี้ชัยยกออนเซ็นมาไว้ให้คุณบำรุงผิวที่บ้านเลยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่มีความ luxury แบบถ้าเปรียบเป็นแฟชั่นก็เป็นแบบ quiet luxury คือ luxury แบบไม่ตะโกนคือแบบว่าเป็นผู้ดีของจริงนะฮะแบรนด์ที่ชื่อว่า ECLEAD เป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งไฮไลท์เด่นของแบรนด์นี้เลยก็คือเขามีน้ำแร่ Exclusive เป็นของตัวเองมีบ่อเป็นของตัวเองนั่นก็คือบ่อโคโตโฮกิออนเซ็นซึ่งแอบซุกซ่อนอยู่ในที่ดินอันเป็นที่เป็นสมบัติประจำตระกูลอันเก่าแก่ของผู้ก่อตั้งเองคือเจ๋งไหมมีบ่อน้ำพุเป็นของตัวเองลดตั้งอยู่ในจังหวัดนาระซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดหนึ่งเลยที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในญี่ปุ่นบริเวณที่ขุดเจอเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับวัดคาชิฮาระซึ่งวัดเนี้ยเป็นวัดเก่าแก่ซึ่งต้องบอกว่าเก่าแก่ขนาดที่ว่าเป็นวัดของจักรพรรดิจิมมูซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์แรกของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองคุณดูสิมีความแบบว่า exclusive หลาย step ซับซ้อนต่อเนื่องกันมานะฮะอนุภาคของน้ำแร่ที่ได้จากบ่อโคโตโฮกิออนเซ็นนี้เขาเรียกว่าเล็กกว่าน้ำทั่วไปเนี่ยถึงสามสิบเท่าแถมนะฮะทุกอย่างเนี่ยเอามาสกัดด้วยกรรมวิธีซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของแบรนด์ ECLEAD ทำให้ได้ส่วนผสมเนี่ยที่มีความเข้มข้นมากกว่าตอนที่ยังไม่ได้สกัดเนี่ยห้าเท่าและน้ำแร่จากบ่อโคโตโฮกิออนเซ็นเนี่ยยังมีแร่ธาตุที่จำเป็นที่ผิวของเราเรียกร้องต้องการเนี่ยมากถึงยี่สิบห้าชนิดความ Exclusive อย่างหนึ่งของแบรนด์นี้ก็คือว่าด้วยความที่เขามีบ่อออนเซ็นเป็นของตัวเองถูกไหมแต่ก็มีแค่อยู่บ่อเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยมีข้อจำกัดในการผลิตนิดนึงนะครับคือเขาจะผลิตอยู่ที่ได้เดือนละประมาณ สามพัน เซต สามพัน เซตนี่คือดิฉันต้องไปฟาดฟันกับผู้หญิงญี่ปุ่นด้วยนะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาก็มีขายไง และกระบวนการผลิตที่มีความพิถีพิถัน luxury และเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อนอะไรต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยทำให้การผลิตก็ยากขึ้นไปอีก ฉะนั้น สามพัน เซตที่ได้มานี่คือน้ำตาแทบเล็ดในทุกๆ Product ของ ECLEAD เนี่ยนะครับ มีส่วนผสมของน้ำแร่ที่มาจากบ่อโคโตโฮกิฮอนเซ็นเนี่ยนะครับ มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยชัยถึงแบบว่า เฮ้ย คุณรู้สึกครั้งแรกเลยนะ เมื่อได้ใช้ Product ของ ECLEAD นี่ก็คือทุกอย่างซึมปรืดซึมปรืดซึมปรืดซึมเข้าสู่ผิวแบบว่าคุณจะรู้สึกเลยว่าเขาลงไปแล้วลงไปแบบบำรุงในสิ่งที่ผิวเราต้องการจริงๆ คือจะบอกเลยนะคำเดียว แฮชแท็กวันนี้เลยนะใช้แล้วผิวดีขึ้นมากเชื่อชัย ที่บอกว่า สามพัน เซตต่อเดือนเนี่ยเขามี สี่ ชิ้นด้วยกันใน หนึ่ง เซตนี้นะครับ นั่นก็คือ ECLEAD Premium Lotion ECLEAD Premium Essence ECLEAD Premium Emulsion แล้วก็ ECLEAD Premium Mask นะครับ ถ้าคุณยังสงสัยว่าตายแล้ว สี่ ชิ้นนี้ ถ้าต้องเลือกให้เริ่มจากชิ้นไหน ชิ้นนี้เลยคุณง่ายมาก อันนี้เนี่ยนะฮะนั่นก็คือ ECLEAD Premium Lotion พูดง่ายๆก็คือน้ำตบนั่นเอง คุณเห็นเป็นน้ำแบบนี้เนี่ยนะฮะแต่ความเข้มข้นของส่วนผสมเนี่ยเท่ากับเซรั่มเลยนะ แต่ความบางเบาเนี่ยเบาดุจแบบว่าคุณเอาน้ำแร่น้ำออนเซ็นมาชโลมผิวเลยนะฮะ และในขวดเนี้ยที่มีน้ำแร่โคโตโฮกิออนเซ็นเนี่ยเป็นส่วนผสมมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับที่เป็นแร่ธาตุที่ดีกับผิวเนี่ยมากถึง ยี่สิบห้า ชนิดแล้วยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ซึ่งพูดวันนี้พูดทั้งวันก็พูดไม่หมดเพราะมีมากถึง เจ็ดสิบ ชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็น placenta extract มาช่วยชะลอริ้วรอย hyaluronic acid นะครับมาช่วยเสริมการทำงานของน้ำแร่โคโตโฮกิออนเซ็นมี ceramide มาเสริมปราการปกป้องผิวนะครับทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็มี astaxanthin มาชะลอความเสื่อมของผิว ช่วย antioxidant มี soluble collagen มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยผิวดูอิ่มฟู ผิวดูแน่น แล้วก็มี oligopeptide one แน่นอนมาช่วยในเรื่องของการชะลอริ้วรอยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอนุพันธ์ของวิตามิน บี สาม นะครับมาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสมีน่าใช้แล้วถึงแบบเอ้ยผิวดูขาวดูใสเหมือนคนเพิ่งไปแช่ออนเซ็นมาใหม่ๆ อย่างแรกเลยนะคุณบีบออกมาสัก สามสี่ ปั๊มนะฮะอย่างนี้ปุ๊บแล้วคุณก็กดกดกดไปที่ผิวใช่ไหมกลิ่นหอมผ่อนคลายมากๆ เหมือนคุณได้ทำสปาที่บ้านทุกวัน มันจะเหมือนแบบว่าคุณหลับตาแล้วคุณใส่แบบชุดยูกะตะกำลังจะไปออนเซ็นอะมโนตามนะ โอ้โห ได้กลิ่น แล้วก็ไอน้ำแร่ก็เข้ามาแล้วนะฮะ คุณก็กดกดเข้าไปนะ ECLEAD Premium Lotion เนี่ยจะซึมเข้าสู่ผิวทันที ซึมแล้วไม่ได้หายเกลี้ยงไปแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ซึมแต่ผิวเรายังนุ่ม แต่ไม่ได้มีความเป็น layer อยู่บนผิวไงอันนี้คือสิ่งที่ชอบมากๆ พอตื่นเช้ามาคุณผิวมันดูอิ่ม มันดูฟู นะครับแล้วก็มันเหมือนเราได้นอนครบ แปด ชั่วโมง แล้วเราไม่ผิวขาดน้ำเวลาที่เราตื่นมา เพราะว่าเขาซึมลงไปบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกจริงๆชัยชอบตรงที่เนื้อเขาเบาซึมเร็วนะฮะแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการแพ้ระคายเคืองใช้ได้กับทุกสภาพผิวและอายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบเป็นอะไรที่ใช้แล้วใช้ว่าคุ้มสามารถนำไปใช้คู่กับสกินแคร์ regimen ของคุณที่มีอยู่โดยที่ไม่ซ้ำซ้อนนะฮะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นอีกอันนึงเลยที่ใช้ว่า must have มากๆนะครับใน หนึ่ง ใน สี่ ของ ECLEAD นะคือจริงๆเขาดีหมดนะแต่ถ้าคุณต้องเลือกเอาขวดนี้ไปก่อนเลยแต่ถ้าคุณไหวตามมาชิ้นต่อมาก็คือ ECLEAD Premium Essence ขวดเนี้ยก็จริงๆแล้วตีให้เป็นเซรั่มที่มีความเข้มข้นสูงแล้วกันต่อให้เขาเข้มข้นแค่ไหนคอนเซปต์ของเขาก็คือยังบางเบาซึมเร็วเหมือนเดิมเวลาเขาซึมไปแล้วเนี่ยเขาจะยังบำรุงผิวอยู่ด้านบนด้วยนะแล้วก็ลงไปบำรุงผิวข้างล่างนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกถึงความเหนอะความมันหรือกลัวว่ามันจะต้องติดหมอนแน่ๆเลยอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะซึ่งขวดเนี้ยที่มีเพิ่มเสริมเด่นขึ้นมานะครับนั่นก็คือ Hexapeptide แปดซึ่งมีส่วนผสมในการช่วยชะลอริ้วรอยทำงานคล้ายๆกับโบท็อกซ์นะครับเป็นเหมือนโบท็อกซ์ธรรมชาติของคุณนั่นแหละแล้วก็ยังมีแลคโตบาซิลัสนะครับทำหน้าที่เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้กับผิวเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยสามารถรับมือนะครับกับความเหวี่ยงของปัจจัยภายนอกนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงถ้าผิวของคุณแข็งแรงนะครับผิวของคุณก็จะดูสวยดูดีหน้าใสนะครับคุณใช้แล้วเนี่ยคุณจะแต่งหน้าง่ายและแต่งหน้าไวมากเพราะว่าผิวของคุณฟูมันเบียดมันชิดเมคอัพคุณจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการตกร่องกองรวมนะครับและใครที่แต่งหน้าไม่ติดต้องดูให้จบนะเพราะอันเนี้ยใช้แล้วเนี่ยแต่งหน้ายังไงก็ติดค่ะอันนี้ Daily Routine ชิ้นสุดท้ายก็คือการปิดล็อกด้วย ECLEAD Premium Emulsion นั่นเองขวดนี้ก็เป็น Moisturizer นั่นแหละที่เป็นเนื้อ Emulsion ให้ดูว่าเนื้อของเขาต่อให้เป็น Emulsion นะก็แบบว่าคุณ เศรษฐีญี่ปุ่นนะจะบอกว่ายังไงดี ผู้ดีมากสร้อยมุกมาแล้ว <laughs> ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในขวดนี้นะครับก็คือมี olive oil ช่วย antioxidant ช่วยชะลอริ้วรอยชะลอความเสื่อมของผิวให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ยังมีสารสกัดจากน้ำผึ้งซึ่งสารสกัดจากน้ำผึ้งเนี่ยช่วยลดการอักเสบนะครับช่วยชะลอริ้วรอยกำจัดแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของสิวด้วยคืออันนี้จะบอกว่าขวดนี้ผิวฟีบๆล้มๆมานะมันจะฟูขึ้นที่โบราณเขาพูดว่ามีน้ำมีนวลมันคืออย่างนี้นี่เองนะฮะก็คือมันจะดูแบบกระจายแสงได้ดีขึ้นทุกอย่างมันจะ glow ออกมาใช้ทาไปแล้วสาม layer นั่นก็คือ Lotion Essence แล้วก็ Emulsion ถูกไหมฮะตอนที่ลูบตอนนี้ผิวจะมีความ ลื่นแต่ไม่เมือกมันจะแบบโอ้โหลูบไปแล้วไม่สะดุดอะลูบแล้วก็เอ้าตายละอยากลูบผิวตัวเองตลอดเวลานะคะสองข้างเนี่ยข้างนี้ไม่ได้ทามันก็จะโอเคเรียบจริงแต่ดูไม่ฟูนี่คือพรมอะคริลิกอันนี้คือพรมที่เป็นแบบวูลเขาเรียกว่าชีวิตชีวาที่ต่างกันง่ายไหมสามชิ้นนะครับก็คือเริ่มด้วย ECLEAD Premium Lotion หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร สี่ พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตามด้วย ECLEAD Premium Essence สามสิบ มิลลิลิตร ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ปิดล็อกความชุ่มชื้นเอาไว้นะครับ ไม่ให้ความชุ่มชื้นระเหยออกไปจากผิวด้วย ECLEAD Premium Emulsion นะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตร ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้ถ้าอยากสวยด่วน ตื่นมาหน้าดูท้อแท้ ผิวดูฟีบ ผิวดูล้ม คุณ Mask อันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ ECLEAD Premium Face Mask อันเนี้ยจะช่วยกู้วิกฤตผิวในยามเร่งด่วนให้ผิวของคุณฟูชุ่มชื้น ผิวดูแน่นนะฮะ หน้าดูใสนะครับ ฟื้นคืนทุกอย่างให้กับผิวเลย ใน Mask ของเขาเนี่ยนะฮะ รวมทั้ง สาม อย่างเลย ทั้งตัว Lotion Essence Emulsion นะครับ คืออย่างแรกเลยนะคุณที่ชอบมากก็คือว่าเขาทำมาโอเค ทุกเพศทุกวัยใช้ได้หมด น่าจะใหญ่แค่ไหน น่าจะบานแค่ไหนนะฮะ หรือหน้าผู้ชาย หรืออะไรก็แล้วแต่คือดูสิ คุณคือเพราะบางที Mask รูตาเล็กๆเนี่ยมันแสบตานะฮะ จากใจคนใช้ Mask จริงๆเนี่ยนะฮะ แล้วบางทีต้องมาคอยตัดแหวกเอาเองนะฮะ เพื่อให้ Mask มันขยายขึ้น แต่อันนี้คือแบบเขาคิดมาแล้ว ลงไปเผื่อคอเลยค่ะ Mask คอได้ด้วยนะคะคุณ คุณอย่าลืมคอนะคะ คอนี้ไปแล้วกลับคืนยากที่สุดนะฮะ บางทีเนี่ย Mask แล้วต้องหยุดชีวิตไว้ สิบห้า นาทีอย่างเงี้ย คือไม่ไม่ต้องนะฮะ อันนี้คือเกี่ยวไม่หลุด เขามีเกี่ยวหูด้วยฮะคุณ ตรงคอเนี่ยก็มีที่เกี่ยวหูให้ด้วยเห็นไหมคะ แล้วที่สำคัญการเกี่ยวหูเนี่ยนะ คือเป็นเป็นการโกยหน้าของคุณขึ้นไป ฉะนั้นเนี่ยหน้าที่เราย้อยๆห้อยๆเนี่ยก็จะถูกช่วยโอบขึ้น ก็จะช่วยลดความหย่อนคล้อยให้กับผิวในระหว่างที่ Mask ได้ด้วย texture ของ Mask แบบนี้เป็น non woven ก็คือต่อต้านเชื้อแบคทีเรียได้ ฉะนั้นจะไม่มีการระคายผิวใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ แล้วสามารถกักเก็บส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ในนี้ได้อย่างแบบว่าครบถ้วนแน่นนะฮะ จะมี Mask อันไหนเนี่ยทำมาได้ขนาดนี้เนี่ยคือเขาแก้ปัญหาของคนที่มีปัญหาในการ Mask เนี่ยไว้หมดแล้ว ฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์มากๆ หนึ่ง กล่องเนี่ยนะครับบรรจุ เจ็ด แผ่น สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณคุ้มมาก work มาก เขามีขายแบบเป็นเซตด้วยนะ เริ่มจาก trial set ก่อนเลยกันนะครับ นั่นก็คือ ECLEAD Premium Trial Set เนี่ยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ประกอบไปด้วย Lotion สิบ มิลลิลิตร สอง ขวด Essence สิบ มิลลิลิตร หนึ่ง ขวด แล้วก็ Emulsion สิบ มิลลิลิตร อีก หนึ่ง ขวดนะครับ ทีนี้นะครับมาที่ ECLEAD Premium Set นะครับ จะประกอบไปด้วย ECLEAD Premium Lotion หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ECLEAD Premium Essence สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ ECLEAD Premium Emulsion ห้าสิบ มิลลิลิตร สาม ชิ้นนี้เนี่ยนะฮะรวมกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคาปกติ สาม ชิ้นนี้รวมกันเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แปลว่าคุณได้ลดไปเลย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วเขายังแถม ECLEAD Premium Mask เนี่ยนะครับมาให้คุณทดลองใช้ด้วยอีก หนึ่ง แผ่น ซึ่งปกติเนี่ย ECLEAD Premium Mask เนี่ยจะอยู่ที่ถ้าคิดเฉลี่ยออกมาเป็นแผ่นเนี่ยนะครับราคา หนึ่ง แผ่นจะตกอยู่ที่ หก ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง คุ้มเวอร์นะฮะ ทีนี้ต่อมาอีกเซตหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ECLEAD Premium Full Set ซึ่งก็ประกอบไปด้วย ECLEAD Premium Lotion หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ECLEAD Premium Essence สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ ECLEAD Premium Emulsion ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็มี ECLEAD Premium Mask แบบเป็นกล่อง เจ็ด แผ่นนะครับ อันนี้เป็น Full Set เลยนะครับ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ แต่เขาขายเซตนี้อยู่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แปลว่าคุณได้ลดไปเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แถม Mask เพิ่มไปให้อีก หนึ่ง แผ่นนะครับ คุ้มเวอร์มาก ๆ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือถ้าคุณซื้อ ECLEAD Premium Set นะครับ หรือซื้อ ECLEAD Premium Full Set ไม่ว่าจะเป็นซื้อที่เคาน์เตอร์เซ็นทรัลบางนานะครับ หรือซื้อที่ออนไลน์เนี่ยนะครับ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ก็จะได้รับบริการนวดหน้า หนึ่ง ครั้งนะครับ ฟรี อยากให้ลองมานวดคุณ การนวดหน้าของเขานี่ก็ชนะเลิศไม่แพ้กันนะครับ เทคนิควิธีการนวดจากญี่ปุ่นดั้งเดิมของจริงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยผ่อนคลาย ช่วยยก ช่วยลิฟต์หน้าอะไรต่างๆนะครับ ถ้าใครช็อปทางออนไลน์นะครับ ก็แคปหน้าจอแล้วเอามาโชว์ที่เคาน์เตอร์เซ็นทรัลบางนา หรือโทรมาก่อนเพื่อสำรองคิว ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรนะครับไว้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ เคาน์เตอร์ของ ECLEAD เนี่ยนะครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้คุณ ก็จะแบบมีความแบบว่าเป็นไม้ beech นะฮะ เหมือนบ้านญี่ปุ่นนะคุณ สีมีความมินิมอลนะครับ เรียบๆสะอาดตา มาดูนะว่าเขามีน้ำอยู่ในนี้ด้วยค่ะ มีความเป็นเซนมากเลย ลองแวะมาลอง texture ลองกลิ่นได้นะครับ ที่เคาน์เตอร์ ECLEAD เซ็นทรัลบางนาชั้นหนึ่งเชื่อชัย